มิวสิคัลระดับโลก เดอะแฟนธอม ออฟ ดิ โอเปร่า มาเมืองไทยแน่นอน คอมิวสิคัลชาวไทยเตรียมเฮเมื่อ เทโรซีเนริโอ ประกาศนำสุดยอดมิวสิคัลโชว์ระดับโลกในตำนาน เดอะแฟนธอม ออฟ ดิ โอเปร่า The Phantom of the Opera มาเปิดการแสดงที่เมืองไทย อีกครั้งในเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานนี้บอกได้คำเดียวว่าห้ามพลาด การกลับมาเมืองไทย อีกครั้งในรอบ สิบสอง ปีของ The Phantom of the Opera The Phantom of the Opera สุดยอดมิวสิคัลโชว์ที่สร้างปรากฏการณ์ระดับโลก เปิดแสดงมาแล้วเกือบสี่ทศวรรษและสร้างความประทับใจให้ผู้ชมมาแล้วมากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านคน ใน สี่สิบเจ็ด ประเทศเปิดแสดง ยี่สิบเอ็ด ภาษาใน หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เมืองรวมถึงผู้ชมชาวไทยที่เคยได้สัมผัสมนต์เสน่ห์ของละครเวทีเรื่องนี้กันมาแล้วในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เทโรซีเนริโอเตรียมนำสุดยอดละครเพลงระดับโลก เดอะแฟนธอม ออฟ ดิ โอเปร่า The Phantom of the Opera กลับมาเปิดการแสดงให้คนไทยได้ตื่นตาตื่นใจกันอีกครั้งในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ ซึ่งจะประกาศเปิดขายบัตรเร็วๆนี้ งานนี้เรียกว่าคอละครมิวสิคัลชาวไทยสามารถสัมผัสความตื่นตาตื่นใจของมิวสิคัลระดับตำนานของโลกแบบไม่ต้องเสียเวลาบินไปดูไกลถึงต่างประเทศละครเวทีเรื่อง The Phantom of the Opera ดัดแปลงมาจากนวนิยายรักอมตะของ กัสตงเลอรู แกสตันเลอรู ที่ตีพิมพ์ในปี ศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม คศหนึ่งพันเก้าร้อย โดยเล่าถึงเรื่องราวของบุคคลลึกลับ สวมหน้ากากที่แอบซ่อนตัวอยู่ใต้โรงอุปรากรปารีสและสร้างความหวาดกลัวแก่ทุกคนที่อาศัยอยู่ที่นั่นเขาตกหลุมรักนัก ร้องโซปราโนสาว คริสตินดาเอ คริสตินดาอีอย่างหัวปักหัวปำและทุ่มเทให้กับการบ่มเพาะพรสวรรค์อันน่าทึ่งของเธอโดยใช้ทุกวิถีทางที่เขามี โอกาสทองของคอละครเวทีที่ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงกับการกลับมาอีกครั้งของสุดยอดมิวสิคัลโชว์ The Phantom of the Opera ที่ครองใจผู้ชมทั่วโลกตลอดกาลเตรียมเปิดประสบการณ์และสัมผัสมนต์เสน่ห์ของเรื่องราวความรักสุดคลาสสิกระดับโลกได้ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงละคร เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ เตรียมเปิดจำหน่ายบัตรเร็วๆนี้สามารถติดตามความเคลื่อนไหวการแสดงได้ที่ ปีศาจแห่งโรงอุปรากร อังกฤษ The Phantom of the Opera ฝรั่งเศส Le Fantôme de l'Opéra เป็นวรรณกรรมฝรั่งเศสที่มีชื่อเสียงระดับโลก ซึ่งประพันธ์โดยนักเขียนชาวฝรั่งเศสนามว่า กัสตงเลอรู เป็นนวนิยายแนวโกธิกแบบลึกลับ สยองขวัญ ซึ่งอิงจากเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในโรงอุปรากรกานิเย่ของฝรั่งเศส และมีเนื้อหาที่กล่าวถึงความรักสามเศร้าระหว่างชายอัปลักษณ์ชื่ออีริก แฟนทอม คริสตินดาเอ ผู้เป็นนักร้องอุปรากรสาวซึ่งเป็นลูกศิษย์ของเขา และราอู ซึ่งเรื่องนี้จบลงด้วยโศกนาฏกรรมที่เศร้าสลดจากเนื้อหาที่คลาสสิกของปีศาจแห่งโรงอุปรากรนี้เองที่ทำให้มีการนำมาดัดแปลงเป็นภาพยนตร์ ละครเวทีและละครเพลงอยู่บ่อยครั้งตลอด ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาและยังมีบทประพันธ์ลูกอีกหลายเรื่อง อาทิ เช่น The Phantom โดยซูซานเค Phantom of the Manhattan เป็นต้น